สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่เอ๋นะครับจากช่องเล่าเรื่องรถอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ครับเราก็จะขออนุญาตนำโปรโมชั่นนะประจำเดือนนะกันยายนครับในรถนะครับแต่ละรุ่นนะครับแต่ละแบรนด์นะที่จะเล่าโปรโมชั่นของรถซีดาน B-Segment ครับนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายคนคงอยากรู้แล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เรานำโปรโมชั่นมาให้ทุกคนได้ล่าช้าไปสักหน่อยหนึ่งนะครับกว่าเราจะรวบรวมโปรโมชั่นนะครับ5รุ่นเด็ดๆนะทุก segment นะจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันประจำนะครับแบบนี้ทุกเดือนนะครับใครที่กำลังเล็งอยู่ก็จะได้ทราบนะแล้วก็จะได้เห็นว่าเอ๊ะในรถที่เราเล็งๆไว้ถ้าเทียบกับในรุ่นอื่นจะเป็นยังไงบ้างและก่อนที่เราจะไปกันครับขออนุญาตบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับถ้าใครสนใจใน5รุ่น5แบรนด์ที่เราเอามาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วชอบแบบนี้นะ add นะครับตัว Line ของเราได้เลยนะครับ @ThaiAutoStory ภาษาอังกฤษนะครับ THAI ครับ Auto ครับ AUTO Story STO RY นะครับแล้วก็มีแอดนำหน้านะครับพอแอดเข้าไปแล้วสนใจรุ่นไหนทักมาได้เลยนะครับแอดมาได้เลยนะครับเรามีน้องๆนะครับที่ปรึกษาการขายที่สามารถที่จะมาพูดคุยเป็นเพื่อนท่านๆได้ว่าแบบเอ๊ะโปรแบบนี้จะยังไงเล็งไว้มีเงื่อนไขยังไงบ้างยินดีทักเข้ามานะครับเราจะรีบตอบให้เพื่อนๆได้รับทราบรับชมกันนะครับเอาล่ะคราวนี้เรามาถึงรถคันแรกกันดีกว่าที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะสนใจครับนี่คือ Toyota Yaris Ativ 1.5 HEV ครับที่เพิ่งเปิดตัวเปิดราคาไปแบบสดๆร้อนๆครับในเดือนกันยายนนี้นะครับคราวนี้เราก็ขออนุญาตนำเสนอโปรครับใครที่สนใจตอนนี้ครับรับไปเลยดอกเบี้ย 1.59% ฟรีนะครับประกันภัยชั้น 1 Toyota Care PHYD ด้วยนะครับห้ามพลาดหรือครับเลือกผ่อนต่ำเพียงแค่ 3,287 บาทต่อเดือนนะครับหรือเลือกดอกเบี้ย 0% อีกนะครับก็สามารถทักมาได้เลยนะครับสำหรับในตัว Toyota Yaris Ativ นะครับตัว 1.5 Hybrid นะครับมีมาให้เลือกทั้งในตัวรุ่นพรีเมียมนะครับและในตัวของ GR Sport สนใจทักเข้ามาและมาอีกหนึ่งรุ่นในยังอยู่ Toyota นะครับก็คือ Toyota Yaris Ativ เครื่องยนต์ 1.2 ครับตอนนี้นะครับก็ยังมีดอกเบี้ยพิเศษ 0% ลงไปนะครับพร้อมฟรีชุดแต่ง TMC รอบคันครับหรือผ่อนนะครับเดือนละ 4,297 บาทนะครับฟรีชุดแต่ง TMC รอบคันด้วยนะครับหรือลูกค้าทุกกลุ่มเลยนะครับสามารถที่จะดาว 25% ครับผ่อน 4 ปีนะครับหรือเลือกดาว 25% ผ่อน 83 งวดก็ได้นะครับส่วนในงวดสุดท้ายนะครับก็คำนวณนะ 25% นะจากโปรแกรมสบายดี Easy 7 ปีนะครับหรือ Easy 7 Year นั่นเองนะครับ ใครสนใจในเรื่องของ Toyota นะครับ และก็ต้องบอกว่าใน Toyota Yaris Ativ เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ ในตัวของ Hybrid โอ้โห อัตราสิ้นเปลืองนี่ 29 กิโลเมตรต่อลิตรนะ เอาจริงๆ 29.4 นะ ตีกลมๆแล้วกันนะครับ เอาละไปแล้วนะครับสำหรับในตัวของ Toyota คราวนี้เราขออนุญาตพาทุกคนครับ มาดูอีกหนึ่งแบรนด์ดังครับ คือ Honda City eHEV Sedan นะครับ ที่ในตัวโปรแกรม Oh My Good ของเขานะครับ ก็จะมีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษ 0%ครับ ใครสนใจทุกรุ่นนะครับของ Honda City eHEV Sedan นะครับ ได้ไปเลยและฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีครับ บัตรเติมน้ำมันมูลค่าอีก 15,000 บาท หรือเลือกรับฟรีครับ Honda Exclusive Care นั่นเองนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเดือดจัดสำหรับในตัวของ eHEV และยังไม่พอครับ ในตัว Honda City Turbo ก็มีมาให้ครับ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะครับ เหมือนกันเลย และฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีครับ พร้อมกับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ฟรี Honda Exclusive Care ในตัว Honda ก็จะเห็นนะครับว่ามีความแตกต่างในเรื่องของมูลค่านะครับ บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 15,000 บาทกับ 5,000 บาทในตัวเทอร์โบนะครับเอาเป็นเพื่อนๆจะเลือกอันไหนนะครับ ก็ทัก LINE แอดของเรามาได้เลยนะครับ และมาแบรนด์ที่ 3 ครับทุกคน โอ้โห แบรนด์ที่ 3 นี่ถือว่าฆ่ากันไม่ตายเลยนะครับสำหรับ Mazda 2 Sedan ครับ ค่ายนี้นะ บอกเลยว่าจัดแบบดุๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีรุ่นพิเศษออกมาครับ สามารถรับข้อเสนอที่ 1 นะครับ คือรับส่วนลดไปเลยครับ สูงสุด 70,000 บาทครับ หรือเลือกรับข้อเสนอที่ 2 คือดอกเบี้ยศูนย์นะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance 1 ปีไปเลยนะครับ หรืออีกครับข้อเสนอที่ 3 ครับ รับดอกเบี้ยแบบ 1.29 นะครับ พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ Mazda Premium Insurance 1 ปีครับ และยังให้ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษารถตามระยะ Mazda Care 5 ปี รวมค่าแรง ค่าอะไหล่ และรวมของเหลวด้วยโอ้ยอันนี้ดูคุ้มนะครับ เพราะว่ามูลค่ารวมสูงสุด 64,203 บาทครับ มีเศษ 3 บาทมาให้ด้วยนะ และพิเศษครับ เจ้าของรถ Mazda และครอบครัวครับ ออกรถใหม่กับเรานะครับ รับฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด 20,000 บาท โอ้โห ดูแล้วโคตรจะคุ้มเลยนะครับสำหรับ Mazda นะเอาเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับ ผ่านมาแล้ว 3 ค่าย มาค่ายที่ 4 ครับ มาแบบเงียบๆครับ นั่นคือค่ายนิสสันก็ต้องพูดถึง Nissan Almera เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบนั่นเองนะครับ โอ้โห โปรโมชั่นของเขาก็เล้านะ เพราะว่าดาวนะครับ สามารถดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 555 บาทเท่านั้นเลยนะครับ เจ้าของรถนิสสันรับส่วนลดได้เลย 10,000 บาทเพิ่มเติมครับ และพร้อมนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจนะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ครับผ่าน Line แอด ThaiAutoStory ย้ำอีกนิดหนึ่งนะฮะขายของเผื่อใครสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาว่าสนใจรถรุ่นไหนทักมาได้เลยนะครับสำหรับ Nissan Almera เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ฆ่าไม่ตายจริงๆนะครับ ก็ยังมีโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆ และเดือนกันยานี้ก็ออกมาให้เรานะครับ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 5,555 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้น่าสนใจและมาแบรนด์สุดท้ายครับ Mitsubishi Attrage นะครับที่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ฆ่าไม่ตายเหมือนกันครับ มีขายจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เดือนนี้นะเขาจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าใครที่สนใจนะครับ เดือนกันยายน ทุกท่านสามารถรับข้อเสนอดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือนอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว โอ้โห เป็นแพ็กเกจที่พลาดไม่ได้นะ เราจะเห็นเลยนะครับว่าเกือบทุกแบรนด์นะครับจะมีดอกเบี้ยพิเศษ 0% มาเล้าใจกับผู้ซื้อแบบเรานะครับ แล้วก็ยังเลือกรับแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีครับ 100,000 กิโล แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะครับ มูลค่าสูงสุด 21,990 บาท หรือครับพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับ 24 ชั่วโมง 5 ปี มูลค่า 8,950 บาท โอ้โห 0% แล้ว แพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีแล้ว ยังได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ Assistant นะครับ Roadside 5 20 24 ชั่วโมง 5 ปี โอ้โห ลูกค้าสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ และอีกอันนึงนะครับ ฟรีครับ ประกันภัยชั้น 1 ครับ นาน 1 ปี มูลค่า 17,600 บาทนะครับ และยังรับประกันคุณภาพตัวรถครับ นานถึง 5 ปี Diamond Warranty นะครับ พร้อมกับฟรีค่าแรงเช็คระยะทางนาน 5 ปี มูลค่าสูงสุด 7,220 บาทครับ และใครที่เป็นครอบครัวมิตซูบิชิครับ ยังรับส่วนลดเพิ่มได้อีก 10,000 บาทครับ ผ่านแอปพลิเคชัน M Drive นะฮะ และยังมีสิทธิพิเศษสำหรับกลุ่มอาชีพพิเศษ บุคลากรทางการแพทย์ครับ ครูครับ ข้าราชการเกษตรกรรับส่วนลดเพิ่มไปอีก 15,000 บาทครับ โอ้โห แค่ฟังมา 5 แบรนด์ 5 ยี่ห้อ 5 รุ่น เหนื่อยเลยนะครับ เพื่อนๆเป็นความคิดเห็นยังไงและสนใจคันไหนแบรนด์ไหนทักเข้ามานะครับ แล้วก็หวังว่าโปรโมชั่นประจำเดือนกันยาในรถ B segment Sedan แบบนี้นะครับ เพื่อนๆคงสนใจรุ่นใดรุ่นหนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ แต่เอาแบบนี้นะ ทุกแบรนด์นะ ถ้าใครสนใจนะ พี่เอ๋มีพันธมิตรนะครับ ที่จับมือกันเล่าเรื่องรถของเราเนี่ย เราจะพร้อมส่งที่ปรึกษาการขายนะครับ ไปทักถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เพียงแค่ Line แอดนะครับ Thai Auto Story อย่าลืมแอดด้านหน้านะ หรือพี่เอ๋ขึ้นสแกน QR code ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน QR code นะครับบนหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็ทัก LINE เข้ามาได้เลยนะครับ คราวนี้มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายครับสำหรับนาทีนี้ถ้าเพื่อนๆกำลังสนใจรถในกลุ่ม B segment Sedan แบบนี้ แล้วยังตัดสินใจไม่ถูกนะ พี่เอ๋มีคอมเมนต์มาให้เพื่อนๆนะครับ ให้ลองดู Toyota Yaris Ativ ครับในตัว 1.5 Hybrid นะทำไมถึงต้องเลือกเป็นคันนี้นะ เพราะอะไรสดใหม่เพิ่งเปิดตัวเพิ่งทดสอบมานะครับ แล้วเราเห็นเลยว่ามันประหยัดจริงประหยัดจังนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้ามีสาวๆถามมาตอนนี้เรื่องดีไซน์ก็ต้องยกให้ Mazda 2 ที่ก็ฆ่าไม่ตายเหมือนกันนะครับ ขับยังไงรถไม่ตกรุ่นมาถึงขนาดนี้นะครับ มีการเปลี่ยน แต่งหน้าทาปากมาตลอดนะครับก็อันนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษออกใหม่มาแล้วนะครับมาให้เลือกซื้อนะครับคิดเห็นเป็นไงในคอมเมนต์บอกกันมานะครับเพื่อนๆชอบรุ่นไหนชอบ คันไหนเป็นพิเศษนะครับและถ้าเพื่อนๆจะซื้อคันไหนทักกันมานะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับพี่เอกยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับโปรโมชั่นเด็ดๆประจำเดือนกันยายนนี้มาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันอีกนะครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนติดตามกันวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ